นี่คือต้นกำเนิดของนายเงือกเด้อพี่น้องบ่แม่นนางเงือก <laughs> ตั้งใจมาเบิ่งนางเงือกคนงามครับแต่สุดท้ายได้มาเจอนายเงือกสุดหล่อแฮ่นี่คือเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมาครับมาฮอดแล้วก็ให้ผู้ลูกดกยางน้ำหนาก่อน <laughs> ผู้ลูกหน่อยสิยางน้ำหลังดอกว่าฟ้าวน้ำเด็กน้อยหลายมาฮอดตั้งแต่เก้าโมงบาดใดแท้เพิ่นเปิดสิบโมงรอดต่อไป <laughs> เป้าหมายของเด็กๆนั่นก็คือเฮาเบอร์แลนด์นะครับ
ก่อนก่อนที่จะเปิดนะเขาจะบอกอีกสามสิบวิเปิดอันนี้เดี๋ยวเขาปล่อยให้เขาเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาค่อยตามเข้าไปเพราะว่าลูกเขาดก <laughs> โอเคเนาะพี่แดงเพราะว่าลูกเราดกเราเดี๋ยวเราค่อยตามเข้าไป เออมันมันมันจะเบียดเสียดกันการเข้านะครับจะมีเรื่องการสแกนนะฮะหาอาวุธหาอะไรด้วยนะครับทุกคนต้องเข้าช่องสแกนนะครับ
แล้วแล้วพนักงานต้อนรับถ่ายรูปแนวหัวหน้าจวดวังหันมาดซื่อๆมาดซื่อๆดอกทำหน้าที่อยู่เพิ่นมา <laughs>
อย่าเอารูปความไปพูดมั่วหลายเลยมันสุ่มแขว จวด จวด
มาพ่อแต่สายจวดทั้งนั้นตัวนี่เนาะ <laughs> เอาสมแก้วสมแก้วเป้าหมายแรกของเฮาก็คือมาเบิ่งครับว่านางเงือกจะโชว์จักโมงเขาโชว์ช่วงบ่ายโมงนะครับเฮาก็จะพาเด็กๆไปที่เฮาเบอร์แลนด์ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเล่นฮับเบอร์แลนด์ก่อนโอเคไหม เออเราค่อยมาดูนางเงือกเนาะ ลงโต ลงโต
นานที่ปีหนครับสิได้ออกจากบ้านจากซองจากป่าจากดงกันนะได้มาพ้ออีหยังที่มันตื่นเต้นตื่นอกตื่นใจจังซี่เนาะ <laughs> ได้เวลาพาเด็กๆเข้าเฮาเบอร์แลนด์กันแล้วครับในส่วนของราคาตามป้ายนี่เลยไผเบิ่งบ่ทันให้หยุด stop ไว้ก่อน
ก่อนเข้านะครับเขาจะมีปลอกแขนให้แบบนี้แล้วก็ ซื้อถุงเท้าไหม <laughs> ต้องใส่ถุงเท้าของเขานะเออของเจ้าของไม่ได้ถอดเก็บไว้แบบนี้ นะต้องใส่ของเขาเพราะพื้นเขาเนี่ย มันมีความเหนียว อ่าเหนียวไม่ให้ลื่น นะนี่คือสั้นว่างรองเท้าสั้นว่างรองเท้าไว้
เข้ามาด้านในครับสุดอลังการงานสร้างน้ำตาลพร้อมแล้วโบกมือให้ส่งสัญญาณไปแล้วเด้อพ่อส่วนอีเฒ่านี่อยากเล่นน้ำเด็กน้อยบัดนี้ค่อยเล่นได้บ่เล่นได้บ่มันสิฮ้างบ่ไปเลยเฒ่า
ว้าว เฮ้ย เบรกไปก่อนเบรกไปก่อน
ม่วนหลายบ่เคยพบบ่เคยพ้อ <laughs> สามารถเล่นได้แบบนี้เลยทั้งครอบครัวบ่ต้องย่านมันห่างเด้อพี่น้องมาเจอมองนี่แล้วครับที่เด็ดเลยนี่มองฟงดงนี่เอ้าน้ำตาลกับแม่มไหลมาน้ำตาลฟงดงปู้ <laughs> น้ำตาลเกือบได้ไปดาวอังคารแม่ลอยองลง <laughs> ในขณะที่คอยกำลังซองหามองเจ้าของเล่นคอยก็ได้มองแล้วคอยก็ล่องมุดเข้าไปเล่นมันก็นะ
คอยซิมนเข้าไปคอยเขาบ่ได้ ติดพุ่งพุ่งไงพูดไปเล่นหมองอื่นเนาะ
สำหรับโซนเด็กเล็กจริงๆนะครับจะอยู่ชั้นสองต่อจากกันนั่นแหละมีลิฟต์สำหรับเด็กให้ขึ้นด้วยนะทุกจุดเลยจะมีความสะอาดเป็นที่หนึ่งได้เวลาบ่ายโมงตรงครับมารอเบิ่งนางเงือกคนเยอะมากเลยครับทั้งชั้นบนชั้นล่างนะฮะแต่สุดท้ายนั่นเฮาก็ได้มาเจอนายเงือกน้ำตาลก็เลยบอกว่าฮะ นายเงือกแล้วพ่อ <laughs> จะเป็นนายเงือกหรือนางเงือกก็บ่เป็นหยังครับรู้สึกประทับใจกับการบริการทุกจุดเลยของเทอร์มินอลครับเด็กน้อยก็มักเด็กเฒ่ายังเฮาก็ม่วน <laughs> คนหลายนะครับต้องขี่ข้อเอาน้ำตาลขี่ข้อจังสีจังสีมองเห็นนายเงือก <laughs> เสร็จแล้วก็ต่อคิวถ่ายรูปครับน้ำตาลได้คิวที่ร้อยสามสิบตอนนี้ก็ได้คิวแล้วถ่ายรูปถ่ายได้จังไดก็เอาเอาคนหลายเนาะข่อยก็เป็นตากล้องแชะพอสุดท้ายก็มาทำบุญก่อนกลับครับไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็สมทบทุนการศึกษาของผู้ด้อยโอกาสครับน้ำตาลได้ลงลายมือชื่อนามสกุลด้วยตัวเองครับแล้วก็มอบเงินให้ตัวแทนกองทุนไป
น้ำตาลเขียนเองนะเนี่ยเอาไหนเอาลายมือมาเบิ่งดู โอ้โห พัทราพรมารสีน้องน้ำตาล ทำบุญแล้วเอาลงดูได้บุญมาบัดเนี่ย ได้บุญแล้วไปจวดต่อนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งต่อความสุขกันด้วยครับสาธุ